สวัสดีครับพบกับภูพาดูในช่อง YouTube ไร่ภูอ่าวน้อยครับวันนี้พามาชมขนุนสายพันธุ์ใหม่นะครับ สายพันธุ์ใหม่นี่ครับเห็นไหมเห็นไหมครับเปลือกสีชมพูครับผมนี่ครับมีรอยเปลือกสีชมพูแล้วจะมีรอยร้าวทั้งลูกเลยไหมเห็นไหมครับเห็นไหมครับไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่สายพันธุ์ใหม่อะไรนะครับนี่คือขนุนที่เราทาปูนไว้กันเน่าครับกันเน่าเราก็มาจะมารีวิวทำคลิปรีวิวให้ท่านผู้ชมได้ดูว่าทำไมการทาปูนขนุนแตกเราหมุนรอบลูกดูครับเนี่ย ขนุนแตกรอบลูกนะครับหมุนรอบลูกเลยครับหมุนรอบลูกเลยไหมแตกรอบลูกเลยนะครับ ถ้าเราไม่ใช้ปูนนะครับเราไม่ใช้ปูนนะครับมันก็จะเน่าแล้วผลมันก็จะเสียหายนะครับ มันก็จะไม่ได้นะครับแต่ถ้าเกิดเราใช้ปูนแล้ว ทาปูนแล้วมันจะทำให้ขนุนไม่เน่าครับเราก็จะผ่าให้ดูกันว่า แล้วมันคงสภาพเนื้อไม่ให้เน่าเป็นยังไงครับผมนี่ฮะสายพันธุ์ใหม่ครับผม <laughs> ไม่ใช่นะครับ เราจะให้ดูตั้งแต่รอยแผลนะครับถ้าเราไม่ใช้ปูนนะครับตรงรอยแผลนี่นะฮะตรงรอยแผลมันจะเป็นเน่าติดติดเชื้อราครับติดเชื้อรา ติดเชื้อรา ดูครับดูครับ แล้วทำไมเราถึงต้องเก็บนะครับบางทีขนุนพันพันหนึ่งครับเนื้อมันดี สีมันสวย เรา ถ้าเป็นคนมีเยอะๆก็อาจจะทิ้งทิ้งก็ได้แต่ว่าถ้าขนุนเนื้อมันดีสีมันสวยนะฮะ มันก็ต้องเก็บไว้นะ ดูครับเนี่ยฮะเนี่ยฮะเห็นไหมครับโอ้โหเป็นไงครับเหลืองแป๊ดครับ เนี่ยฮะ ดูครับ เห็นไหมฮะนี่หมด เนี่ย เห็นไหมฮะ นี่คือรอยแผลครับรอยแผลที่แตกฮะเห็นไหม ถ้าเราไม่ใช้ปูนนะครับตรงนี้มันจะเน่าเป็นเชื้อราลามนี่เห็นไหมฮะ เนี่ยเนี่ยเห็นไหม แผลมันจะแห้งเห็นไหมเห็นไหมครับนี่คือการถนอมถนอม ขนุน แตกที่สุกไม่ให้เน่าง่ายๆครับมา ผมทำคลิปไปแล้วแหละแต่ว่านี่ผมจะมาดูรีวิวให้ดูอีกทีว่านี่ มันดียังไงมันดีอย่างนี้นะครับเห็นไหมเพราะขนุนเนื้อมันดีฮะ เราก็ต้องเก็บสายพันธุ์ไว้เก็บ ลูกไว้ครับเนี่ย โอเคนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับตะภูพาลุยในช่อง YouTube ไร่ภูน้อยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ถ้าเป็นประโยชน์นะฮะ โอเคครับ